ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปนี้นะครับก็ มาสรุปนะครับทั้งบนล่าง ให้ในคลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะได้เสี่ยงโชคกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้แคปหน้าจอตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ ท่านที่เข้ามาเห็นใหม่ก็บอกว่าตัวเลขมันเยอะ ก็คือซื้อยังไงก็ได้นะครับให้มันติดเลขอยู่ในกรอบเนี้ยพี่น้องมีโอกาสถูกสูงมากแต่ถ้าเกิดไม่มีในนี้ ก็ซื้อได้เหมือนกันนะแต่ ให้ลดน้อยลงนิดนึงนะครับน้อยลงนิดนึงแต่ถ้ามันตรงกับในเนี้ยมีในเนี้ย จะเป็นตัวตรงตัวกลับก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันมีในนี้ก็เล่นได้นะครับซื้อได้นะ อันนี้นะครับ ลงให้ทุกงวดนะครับตัวนี้ สองตัวล่างนะครับอันนี้ก็ให้แคปหน้าจอเหมือนกัน นะ อันนี้ก็คือตัวเลขทั้งหมด นะครับที่ลงให้นะแต่บางทีนะครับผมกลัวว่าผมจะตัด ตัวเลขผิดเหมือนกันนะแต่จริงมันน้อยชุดกว่านี้นะครับชุดตัดให้ นะ แต่นี่อยากให้แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่า เลขวิ่งของเรามันเป็นวิ่ง7แล้วตัวเด่นมันเป็นเลข2เลข1อะไรพวกนี้นะครับเลข1เลข2ถ้า7มานะครับ มันก็มี7อยู่พวกนี้แหละ70 71 72 78 79แล้วก็75 67 7มานี่เยอะเหมือนกันนะ ถ้า7มานะครับ แต่ถ้า2มามันก็จะเป็น เลข72 32แล้วก็42นะครับ42เป็นเลข คู่คู่นะ คู่คู่นะครับเลขคู่คู่ ก็สวยเหมือนกันนะครับอันนี้แคปหน้าจอไว้เหมือนกันนะกัน พลาดแต่ติดถึงชุดตัดเดี๋ยวให้ดูทีเดียวนะครับ กลัวว่าผมจะตัด ตัวเลขผิดไปนะอันนี้เป็นเลขล่างนะครับ อันนี้เลขบนนะครับจาก ตัวเลขทั้งหมดเหมือนกัน ก็ กี่คลิปกี่คลิปก็เลขตัวเดิมนี่แหละนะ เนี่ยมันมี93ด้วยแต่93นี่รู้สึกว่าจะทำไปทำมามันจะเป็นตัวรองนะครับ ถ้าดูน้อยชุดก็ดูแบบนี้นะครับ อันนี้ เป็นชุด นะครับสรุปทั้งหมดนะอันนี้เป็น เลขบน นะครับ2ตัวบนอันนี้คือผมตัดออกมาแล้วนะครับ กลัวว่าจะตัดผิดเหมือนกันนะครับ เป็น3หาง03 04แล้วก็95นะเล่นน้อยชุด อันนี้เป็นชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวอาจจะตรงอาจจะตดยังไงก็แล้วแต่นะครับชุด3ตัว ให้ไป9ชุดนะครับ3ตัวไป9ชุด ติดไว้ ตัวละไม่กี่บาทก็ได้นะคูณไว้รุ่น นะครับ ลุ้นกันเล่นๆแล้วก็2ตัวล่างอันนี้ก็คือสรุปทั้งหมด นะครับเพราะว่าเราเด่น7กับ7กับ2นะครับ เด่น7กับ2ถ้า7กับ2ไม่มาคู่ กันมันก็จะเป็น3 2ตัวนี้นะครับ แต่ถ้า7มา2ไม่มาก็เป็น6 7 7 8อะไรพวกนี้นะ นี่เป็นชุดสรุปทั้งหมดนะครับชุดสรุปทั้งหมด แล้วก็มันอันนี้นะไม่เกี่ยวกับ <coughs> ไม่เกี่ยวกับ สูตรอะไรนะมันเป็น เลข4ชุดนะครับ4ชุด มันจะมาบนมาล่างไม่รู้นะครับ4ชุดนี้ มันจะมาบนมาล่างไม่รู้ มันส่วนใหญ่นะที่ผมลงให้ทุกงวดทุกงวดนั้น มันจะขาดไป1แต้ม นะหลุด1แต้มนะครับงวดที่แล้วให้ไป88มันออก77นะครับ งวดนี้38 55 99และตัวนี้ นะครับ เลข4ชุดนะ มีพี่น้องขอมาอยู่ พี่น้องอาจจะไปลดแต้มเพิ่มแต้มอะไรอะไรก็ไม่รู้หรือว่ามันจะมาตรงให้หรือเปล่างวดนี้นะครับเพราะว่า72มันอยู่ในชุด2ตัวล่างเรานะครับ72เนี่ยนะ38อาจจะเป็น39 3 39 37หรือเปล่านะครับ55ก็จะเป็น56อะไรพวกนี้หรือเปล่า98อะไรพวกนี้นะ ที่ผ่านมานะครับที่เคยลงให้3งวด4งวดนั้น มันขาดไปแต้มหนึ่งจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาคู่ไหน เอาคู่ไหนไปลดเอาคู่ไหนไปทำ ไม่รู้ว่าจะลดตัวไหนจะเพิ่มตัวไหนนะครับ แต่ว่านี่มันเป็นอย่างนี้นะ55 99เนี่ย55เป็น56หรือเปล่า54หรือเปล่า99นี่ก็เป็น90หรือว่า97 98อย่างเงี้ยนะครับ นะประมาณนี้นะ เลข4ชุดนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ ตัวเลขทั้งหมดก็ลงให้ไปที่เรียบร้อยอันนี้ จะลดให้แคปหน้าจอนิดนึง จะได้เห็นทุกตัว นะครับโอเคเนาะ อันนี้เป็นเลขบนอันนี้ก็เป็น2ตัวบนอันนี้เป็น3ตัว นี่เป็นเลขล่างนะครับ ถามว่า มันสวยหมดนะจริงๆแล้วสวยนะครับ ถ้า7ไม่มากับ2นะ มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็น3 2เลขพี่น้องนะครับ หรือว่า6ถ้า7ไม่มามันจะเป็น3 2แต่ถ้า7มามันไม่ใช่7 2มันจะกลายเป็นตัวนี้ เป็น4หางแล้วกันเนาะเน้นสุดนะครับ1ผมไม่เอา เอาแค่นี้เอา4หางก็คือตัวนี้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 นะครับ ให้มันเหลือน้อยชุด นะ ก็โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นชุดสรุปจากทางช่องเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ